นิยายเรื่องนางอัปสร กลางคืนที่เงียบสงบในหมู่บ้านเล็กๆ ท่ามกลางหุบเขาเขียวขจี อัญญา หญิงสาวผู้หลงใหลในความงามของธรรมชาติและตำนานเก่าแก่ นั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ริมลำธาร ดวงดาวระยิบระยับบนท้องฟ้า เป็นเหมือนเพื่อนที่คุ้นเคยสำหรับเธอ เธอจ้องมองพวกมัน พร้อมกับความคิดถึงตำนานที่ถูกเล่าขานมาตั้งแต่เธอยังเด็ก ตำนานของหมู่บ้านเล่าถึงนางอัปสร เทพธิดาผู้สวยงามที่มีพลังในการควบคุมธรรมชาติ ทั้งพืชพันธุ์และสัตว์ป่า นางอัปสรถือเป็นผู้คุ้มครองหมู่บ้านและป่าไม้รอบๆ จากภัยพิบัติและอำนาจชั่วร้ายที่ซ่อนอยู่ในธรรมชาติ ชาวบ้านเชื่อว่านางอัปสรอาศัยอยู่ในป่าลึก และจะปรากฏตัวเมื่อเกิดเหตุการณ์ที่สำคัญ แต่ตำนานนี้ไม่ได้มีแค่เรื่องราวของความสวยงามเท่านั้น มีเรื่องเล่าที่น่ากลัวด้วยว่า เมื่อใดที่นางอัปสรโกรธ น้ำตาของนางจะกลายเป็นน้ำฝนที่ไม่มีวันหยุด และมันจะทำลายทุกสิ่งทุกอย่างในเส้นทางของมัน อัญญาหลับตาและนึกถึงตำนานนี้ ภาพของนางอัปสรในความคิดของเธอเป็นภาพที่งดงามและสงบสุข แต่เธอก็รู้สึกได้ถึงความมืดมิดที่ซ่อนอยู่ในตำนานนี้เช่นกัน ทันใดนั้นเอง ลมก็เริ่มพัดแรงขึ้นอย่างกระทันหัน ทำให้ใบไม้ปลิวว่อนไปทั่ว อัญญารู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงของบรรยากาศรอบตัว ราวกับมีพลังบางอย่างที่มองไม่เห็นกำลังเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้ เกิดอะไรขึ้น ทำไมลมถึงแรงแบบนี้ อัญญาพูดพลางพยายามควบคุมความกลัวในใจ ในขณะที่เธอพยายามหาที่หลบจากลมที่พัดแรงขึ้นเรื่อยๆ เธอก็เห็นเงาของสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่พาดผ่านท้องฟ้า เงานั้นดูเหมือนผู้หญิงที่มีปีกกว้างใหญ่ และส่องแสงสว่างราวกับดาวตก อัญญายืนตะลึงกับสิ่งที่เธอเห็นจนไม่สามารถขยับตัวได้ นั่นคือ เธอพูดอย่างตกตะลึง ขณะที่เงานั้นหายไปในพริบตา เมื่อความสงบกลับคืนมา อัญญายังคงยืนอยู่ที่เดิม ด้วยหัวใจที่เต้นแรง เธอรู้ทันทีว่าสิ่งที่เธอเห็นไม่ใช่แค่จินตนาการ แต่มันคือบางสิ่งที่อยู่เหนือความเข้าใจของเธอ มันจะเป็นไปได้อย่างไร หรือว่านางอัปสรจะมีตัวตนจริงๆ อัญญาคิดในใจ ขณะที่เธอพยายามจัดระเบียบความคิดของตัวเอง ในขณะที่เธอกลับบ้าน เธอไม่สามารถหยุดคิดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นได้ ลมที่พัดแรง เสียงกระซิบในอากาศ และเงาของนางอัปสรที่ปรากฏขึ้นในท้องฟ้า เหล่านี้ทั้งหมดทำให้เธอรู้สึกว่า เธอกำลังจะเข้าสู่การผจญภัยที่เธอไม่เคยคาดคิดมาก่อน เช้าวันรุ่งขึ้น อัญญายังคงตื่นเต้นและสับสนกับสิ่งที่เธอเห็นเมื่อคืนนี้ เธอตัดสินใจไปหาพิชิตเพื่อนสนิทที่เธอเชื่อใจที่สุด พิชิตเป็นคนที่ไม่เชื่อในตำนานหรือเรื่องเล่าเหนือธรรมชาติ เขามักจะหัวเราะเมื่อได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับวิญญาณหรือเทพเจ้า แต่ครั้งนี้เขากลับนิ่งเงียบเมื่อฟังเรื่องราวจากอัญญา เจ้าแน่ใจนะว่าไม่ได้ฝันไป พิชิตถามด้วยความสงสัย แต่ก็มีแววของความกังวลในน้ำเสียง ข้าไม่ได้ฝัน ข้ารู้สึกถึงลมที่พัดแรง เสียงกระซิบในอากาศ และเงาของนางอัปสร ข้ารู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องธรรมดา อัญญาตอบด้วยน้ำเสียงหนักแน่น พิชิตพยักหน้าช้าๆ ถ้าเจ้าเชื่อว่ามันเป็นเรื่องจริง บางทีเราอาจจะต้องหาคำตอบจากผู้ที่รู้เรื่องนี้ดีที่สุด เธอหมายถึงใคร อัญญาถามด้วยความสนใจ พระครูบา ผู้ที่เป็นผู้รู้เกี่ยวกับตำนานและเรื่องราวทางศาสนาในหมู่บ้าน ท่านมีความรู้ลึกซึ้งเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้มากกว่าทุกคน ท่านอาจจะมีคำตอบให้เรา ทั้งสองตัดสินใจไปหาพระครูบาที่วัดในหมู่บ้าน พระครูบาเป็นชายชรา ผู้มีความรู้ลึกซึ้งเกี่ยวกับตำนานและความเชื่อในท้องถิ่น ท่านเป็นที่นับถือของชาวบ้าน และมักมีผู้คนมาขอคำปรึกษา เมื่อเผชิญกับปัญหาหรือความกังวลใจ เมื่อมาถึงวัด พระครูบากำลังนั่งสมาธิอยู่ใต้ต้นโพใหญ่ อัญญาและพิชิตก้าวเข้าไปใกล้อย่างเงียบๆ เพื่อไม่ให้รบกวนสมาธิของท่าน ท่านครูบา ข้ามีเรื่องสำคัญที่ต้องถามท่าน อัญญากล่าวด้วยความเคารพ พระครูบาลืมตาขึ้นและยิ้มเบาๆ เจ้ามีอะไรในใจหรืออัญญา ข้าเห็นเจ้าและเพื่อนของเจ้าเดินเข้ามาด้วยความกังวล อัญญาเล่าเรื่องราวที่เธอพบเจอในคืนก่อนให้พระครูบาฟัง ท่านฟังอย่างตั้งใจ และนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดว่า สิ่งที่เจ้าเห็นอาจเป็นนางอัปสรจริงๆ นางอาจจะปรากฏตัวเพื่อเตือนเจ้าถึงสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น เตือนถึงสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ท่านหมายถึงอะไร พิชิตถามด้วยความสงสัยและกังวล พระครูบานิ่งคิดสักครู่ก่อนจะกล่าว มีคำพยากรณ์เก่าแก่ที่ถูกบันทึกไว้เกี่ยวกับนางอัปสรว่า เมื่อใดที่นางปรากฏตัว โลกจะเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ อาจจะเป็นการทดสอบครั้งยิ่งใหญ่ หรือการเตือนถึงภัยพิบัติที่กำลังจะมา คำพูดของพระครูบาทำให้อัญญาและพิชิตนิ่งเงียบไป ทั้งสองรู้สึกได้ว่ามีบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่และน่ากลัวกำลังเข้ามาใกล้ พวกเขาต้องหาคำตอบและเตรียมตัวสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้น ถ้าเช่นนั้น เราจะทำอย่างไรต่อไป ข้าไม่อยากให้หมู่บ้านนี้ต้องเผชิญกับภัยพิบัติ อัญญาถามด้วยความกังวล ข้าจะช่วยเจ้าหาคำตอบ แต่เจ้าต้องเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการเดินทาง ที่จะทดสอบทั้งจิตใจและร่างกายของเจ้า พระครูบากล่าวด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึม ข้าพร้อม ข้าจะทำทุกอย่างเพื่อปกป้องหมู่บ้านของข้า อัญญากล่าวด้วยความมุ่งมั่น พิชิตมองหน้าอัญญาและพยักหน้า ถ้าเจ้าไป ข้าก็จะไปด้วย ข้าจะไม่ปล่อยให้เจ้าต้องเผชิญกับสิ่งนี้เพียงลำพัง หลังจากที่ได้ฟังคำพยากรณ์จากพระครูบา อัญญาและพิชิตตัดสินใจที่จะเดินทางไปยังป่าลึก ที่ตั้งอยู่ใกล้หมู่บ้าน ป่าแห่งนี้ถูกเล่าขานว่า เป็นที่พำนักของนางอัปสรและเทพธิดาอื่นๆ ชาวบ้านไม่กล้าเข้าไปในป่า เพราะเชื่อว่ามันเต็มไปด้วยอำนาจลึกลับและอันตราย เมื่อพวกเขาเข้าไปในป่า เส้นทางที่พวกเขาเลือกเต็มไปด้วยความเงียบงัน และบรรยากาศที่กดดัน ต้นไม้ใหญ่ที่แผ่กิ่งก้านปกคลุม ทำให้แสงอาทิตย์แทบจะไม่สามารถส่องลงมาได้ ความมืดมนและความชื้นที่ปกคลุมอยู่ในอากาศ ทำให้ทุกย่างก้าวของพวกเขาเต็มไปด้วยความระแวง ข้ารู้สึกเหมือนมีบางอย่างกำลังเฝ้ามองดูเราอยู่ พิชิตพูดด้วยน้ำเสียงที่แฝงไปด้วยความกังวล ข้าก็รู้สึกเช่นเดียวกัน เหมือนกับว่าเรากำลังถูกจับตามองจากบางสิ่งที่มองไม่เห็น อัญญาตอบ ขณะที่เธอเดินหน้าไปด้วยความระมัดระวัง ทันใดนั้นเอง พวกเขาก็ได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาที่ดังมาจากทุกทิศทาง เสียงนั้นคล้ายกับเสียงของผู้หญิงที่กำลังร้องไห้ เสียงนั้นเต็มไปด้วยความเศร้าและความเจ็บปวด ราวกับว่ามันต้องการสื่อสารบางอย่าง นั่นเสียงอะไร พิชิตถามด้วยความตื่นเต้นและตกใจ ข้าคิดว่ามันอาจจะเป็นนางอัปสร เราต้องระวังตัวให้ดี อัญญากล่าว พร้อมกับจับมือของพิชิตแน่น พวกเขายังคงเดินต่อไปตามเสียงกระซิบที่ดังขึ้นเรื่อยๆ จนในที่สุด พวกเขาก็มาถึงบริเวณที่ล้อมรอบไปด้วยต้นไม้ใหญ่และหนาแน่น ที่นั่นพวกเขาเห็นเงาของหญิงสาวคนหนึ่ง ยืนอยู่กลางป่า เธอสวมเสื้อผ้าที่งดงามราวกับเป็นสตรีชั้นสูง และมีปีกที่ส่องแสงสว่างลึกลับ แต่ใบหน้าของเธอกลับเต็มไปด้วยความเศร้าโศก นางอัปสร เป็นท่านจริงๆใช่ไหม อัญญาถามด้วยเสียงสั่นเครือและความสงสัย หญิงสาวหันมามองอัญญาด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความเศร้า ใช่ ข้าคือนางอัปสร แต่บัดนี้ข้าถูกความเศร้าและความเจ็บปวดครอบงำ ข้าไม่สามารถรักษาความสงบสุขในป่าและหมู่บ้านของเจ้าได้อีกต่อไป เกิดอะไรขึ้น ทำไมท่านถึงเป็นเช่นนี้ อัญญาถามด้วยความห่วงใย มีสิ่งชั่วร้ายกำลังเข้ามาครอบงำป่าและหมู่บ้านของเจ้า ข้าจำเป็นต้องขอความช่วยเหลือจากเจ้าในการปกป้องสถานที่นี้ นางอัปสรตอบด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความเศร้าและความเจ็บปวด ข้าจะทำอย่างไรได้บ้างเพื่อช่วยท่าน อัญญาถามด้วยความตั้งใจ เจ้าต้องหาสิ่งที่เรียกว่าเทวาพยากรณ์ มันเป็นสิ่งที่มีพลังมหาศาลในการควบคุมธรรมชาติและป้องกันภัยพิบัติ แต่มันถูกซ่อนไว้ในสถานที่ที่ไม่มีใครรู้ ข้าจะนำทางเจ้า แต่เจ้าต้องเผชิญกับการทดสอบที่ยากลำบาก นางอัปสรกล่าวด้วยน้ำเสียงที่แฝงไปด้วยความลึกลับ พิชิตและอัญญามองหน้ากันด้วยความกลัวและความกังวล แต่พวกเขารู้ดีว่าพวกเขาไม่มีทางเลือกอื่น พวกเขาต้องช่วยนางอัปสรและปกป้องหมู่บ้านของพวกเขาจากภัยพิบัติที่กำลังจะมา การเดินทางเพื่อหาสิ่งที่เรียกว่าเทวาพยากรณ์ไม่ได้ง่ายดายอย่างที่พวกเขาคิด เส้นทางที่นางอัปสรนำทาง พาพวกเขาเข้าสู่ส่วนที่ลึกที่สุดของป่า ที่นั่นเต็มไปด้วยอำนาจลึกลับและสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถอธิบายได้ บรรยากาศในป่ามืดมนและน่ากลัว เสียงของสัตว์ป่าที่ไม่คุ้นเคยทำให้ทั้งสองรู้สึกไม่สบายใจ ข้ารู้สึกเหมือนกับว่าเรากำลังเข้าสู่โลกที่ไม่ใช่ของเรา พิชิตพูดขณะเดินตามหลังอัญญาและนางอัปสร นี่อาจจะเป็นการทดสอบที่นางอัปสรพูดถึง เราต้องระวังตัวให้ดี และต้องเชื่อมั่นในตัวเราเอง อัญญาตอบด้วยความระมัดระวัง ขณะที่พวกเขาเดินลึกเข้าไปในป่า พวกเขาพบกับสิ่งกีดขวางที่เป็นเหมือนด่านทดสอบแรก นั่นคือแม่น้ำที่มีน้ำไหลเชี่ยวกรากและเต็มไปด้วยหมอกหนาทึบ น้ำในแม่น้ำไหลเร็วและแรง จนเหมือนจะไม่สามารถข้ามไปได้ เราจะข้ามไปได้อย่างไร น้ำเชี่ยวขนาดนี้ เราอาจจะถูกพัดไปได้ พิชิตพูดด้วยความกังวล เทวาพยากรณ์จะปรากฏตัวเมื่อเจ้าเชื่อในตัวเอง และมีความกล้าหาญพอที่จะเผชิญกับความกลัว นางอัปสรกล่าวพร้อมกับยิ้ม อัญญาหลับตาและนึกถึงความกลัวที่เธอเคยมี แต่เธอก็รู้ว่าเธอต้องทำเพื่อตัวเธอเอง และหมู่บ้านที่เธอรัก เธอเปิดตาและก้าวเข้าสู่น้ำที่เชี่ยวกราก น้ำไหลแรงจนเกือบพัดเธอไป แต่ทันใดนั้น น้ำก็กลับสงบลงอย่างกระทันหัน ทำให้เธอสามารถข้ามไปยังฝั่งตรงข้ามได้อย่างปลอดภัย เจ้าทำได้ดีมากอัญญา ความกล้าหาญของเจ้าคือกุญแจที่เปิดทางสู่เทวาพยากรณ์ นางอัปสรกล่าวด้วยรอยยิ้ม พิชิตตามมาด้วยความตื่นเต้นและสับสน เขาไม่เคยเห็นอะไรเช่นนี้มาก่อน ข้าไม่อยากเชื่อเลยว่ามันเกิดขึ้นจริง นี่คือพลังของเทวาพยากรณ์หรือ ไม่ใช่แค่พลังของเทวาพยากรณ์ แต่มันคือพลังของความเชื่อมั่นในตัวเอง และการเอาชนะความกลัว นางอัปสรกล่าว พร้อมกับนำทางพวกเขาไปต่อ เมื่อพวกเขาเดินทางไปต่อ พวกเขาพบกับสิ่งกีดขวางที่สอง นั่นคือป่าทึบที่เต็มไปด้วยหนาม และเถาวัลย์ที่ขวางทาง พวกมันดูเหมือนจะเคลื่อนไหวได้เอง ราวกับว่ามีชีวิต สิ่งเหล่านี้พยายามปิดกั้นเส้นทางของพวกเขา พวกมันจะไม่ยอมให้เราผ่านไปง่ายๆแน่ พิชิตพูดขณะพยายามหาทางเดิน เจ้าไม่สามารถใช้กำลังฝ่าพวกมันได้ ต้องใช้ปัญญาและความอดทน นางอัปสรกล่าวพร้อมกับยิ้มให้ อัญญาหยุดและนึกคิดว่าเธอจะทำอย่างไร เธอคิดถึงทุกครั้งที่เธอแก้ปัญหายากๆด้วยความสงบ และความรอบคอบ เธอหายใจลึกๆ และเริ่มค่อยๆแกะเถาวัลย์ออกจากกันอย่างระมัดระวัง พวกมันค่อยๆถอยหลังไป เปิดทางให้พวกเธอผ่าน เจ้าทำได้อีกครั้ง ความอดทนและปัญญาของเจ้าคือกุญแจที่สอง นางอัปสรกล่าวพร้อมกับยิ้มแย้ม แต่ความยากลำบากยังไม่จบสิ้น เมื่อพวกเขาเดินทางมาถึงจุดสุดท้าย พวกเขาพบกับเขาวงกตที่สร้างจากหินใหญ่ มันดูเหมือนเป็นเขาวงกตที่ไม่มีทางออก ทุกก้าวที่พวกเขาเดินเข้าไปในนั้น รู้สึกเหมือนว่ามันจะกลับมาสู่จุดเดิม ไม่ว่าพวกเขาจะเลือกเส้นทางใด เราจะผ่านที่นี่ได้อย่างไร มันดูเหมือนกับว่าไม่มีทางออก พิชิตพูดด้วยความกังวลและหมดหวัง ความเชื่อมั่นในตัวเองและเพื่อนของเจ้าจะนำทางเจ้า นางอัปสรกล่าว พร้อมกับยิ้มอย่างอบอุ่น อัญญาและพิชิตจับมือกัน และเริ่มเดินไปในเขาวงกตด้วยกัน พวกเขาเชื่อว่าถ้าพวกเขาร่วมมือกัน พวกเขาจะหาทางออกได้ และในที่สุด พวกเขาก็พบกับแสงสว่างที่นำทางพวกเขาออกจากเขาวงกตนั้น นี่คือกุญแจสุดท้าย การร่วมมือและเชื่อมั่นในเพื่อนของเจ้า นางอัปสรกล่าว พร้อมกับนำพวกเขาไปสู่สถานที่ที่เก็บรักษาเทวาพยากรณ์ เมื่ออัญญาและพิชิตมาถึงที่หมายสุดท้าย พวกเขาพบกับเทวาพยากรณ์ที่ถูกเก็บรักษาไว้ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ มันเป็นวัตถุที่ส่องแสงสว่าง ราวกับว่ามันมีชีวิตและพลังมหาศาล เทวาพยากรณ์ มันมีจริง อัญญาพูดด้วยความตื่นเต้นและความหวัง แต่เจ้าต้องระวัง พลังของมันไม่ใช่สิ่งที่เจ้าสามารถควบคุมได้ง่ายๆ นางอัปสรเตือน ขณะที่พวกเขากำลังจะนำเทวาพยากรณ์กลับไปยังหมู่บ้าน สิ่งชั่วร้ายที่นางอัปสรเคยเตือนพวกเขาก็ปรากฏตัวขึ้น มันเป็นปีศาจที่เกิดจากความโลภและความอิจฉาริษยา มันพยายามที่จะยึดครองพลังของเทวาพยากรณ์เพื่อใช้ในการทำลายล้างโลก เจ้าไม่มีสิทธิ์ครอบครองพลังนี้ ปีศาจคำรามด้วยเสียงที่ดังก้อง มันเป็นร่างดำทะมึนที่ดูน่ากลัวและมีพลังมหาศาล พื้นดินรอบๆสั่นสะเทือนด้วยแรงพลังของมัน อัญญาและพิชิตต่างตกใจและกลัว แต่พวกเขาก็ไม่ยอมแพ้ พวกเขาร่วมมือกันเพื่อปกป้องเทวาพยากรณ์จากปีศาจ แม้ว่ามันจะดูเหมือนสิ้นหวัง แต่ความเชื่อมั่นและความกล้าหาญของพวกเขา ก็ทำให้พวกเขาสามารถต้านทานพลังของปีศาจได้ เจ้าไม่มีทางเอาชนะข้าได้ ข้าคือความมืดที่เจ้าไม่อาจต้านทาน ปีศาจคำรามและพุ่งเข้าหาพวกเขาด้วยความเร็วที่น่ากลัว เราอาจจะไม่สามารถเอาชนะเจ้าได้ด้วยกำลัง แต่เราจะไม่ยอมให้เจ้าครอบครองพลังนี้ อัญญาตะโกนพร้อมกับยืนขวางทางปีศาจ เมื่อปีศาจเข้ามาใกล้ อัญญาและพิชิตใช้เทวาพยากรณ์ในการสร้างเกราะป้องกันที่แข็งแกร่ง แต่ปีศาจยังคงโจมตีอย่างต่อเนื่อง แรงปะทะทำให้เกราะเริ่มสั่นคลอน แต่ทั้งสองไม่ยอมแพ้ พวกเขาร่วมมือกันสร้างพลังจากภายในใจของพวกเขาเอง และในที่สุด พลังของเทวาพยากรณ์ก็รวมตัวกัน จนสามารถขับไล่ปีศาจกลับไปยังที่ที่มันมาได้ เจ้าทำได้ดีมาก เจ้าปกป้องโลกนี้และเทวาพยากรณ์ไว้ได้ นางอัปสรกล่าวด้วยความภาคภูมิใจ เมื่อปีศาจถูกขับไล่ไป เทวาพยากรณ์ก็กลับคืนสู่ความสงบ อัญญาและพิชิตกลับไปยังหมู่บ้าน พร้อมกับความรู้สึกภาคภูมิใจ และพวกเขารู้ว่า พวกเขาได้ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่เพื่อปกป้องโลกนี้จากความชั่วร้าย ตำนานของนางอัปสรและเทวาพยากรณ์จะถูกเล่าขานต่อไปในหมู่บ้าน เป็นตำนานแห่งความกล้าหาญ ความร่วมมือ และการปกป้องสิ่งที่มีค่าที่สุดในโลก